วันนี้ APP SKYACTIV นะครับจะมารีวิวเครื่องบินนะครับต้อนรับปีใหม่เลยนะครับปี 2026 รีวิวนี้นะครับจะรีวิวสายการบิน Emirates นะครับชั้นเที่ยวบิน Business ด้วยนะครับเที่ยวบินวันนี้ของเรานะครับจะเดินทางด้วย flight EK384 นะครับจากสนามบินสุวรรณภูมิช่วงประมาณบ่ายโมง45นะครับไปถึงที่ฮ่องกงเย็นๆช่วง5โมงเย็นนะครับตามเวลาท้องถิ่นนะครับคลิปนี้เป็นรีวิวจัดให้เลยต้อนรับปีใหม่สำหรับใครที่สนใจจะเดินทางไปฮ่องกงนะครับโดยใช้สายการบิน Emirates นะครับเที่ยวบินที่ EK384 นะด้วยชั้นBusiness Class นะครับติดตามชมรีวิวนี้เพื่อเป็นการอัปเดตได้เลยนะครับ
ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับเราจะเช็คอินกันที่ Row T นะครับ flight เที่ยวบินนะครับ EK 384เดินทางไปฮ่องกง 13:45 น.ครับ โดยเคาน์เตอร์เช็คอินนะครับจะเปิดก่อนเวลาเที่ยวบินบินจริง 3 ชั่วโมงนะครับเราเข้าไปที่ช่องของ Business Class ได้เลยนะครับ สายการบิน Emirates นะครับที่เดินทางไปฮ่องกงจะขึ้นอาคารที่อาคาร Z1 นะครับส่วนเราก็จะอยู่ที่ Z1 เช่นเดียวกันนะครับจะอยู่ที่ชั้น 4 ครับโหลดกระเป๋าชั้น Business Class นะครับของ Emirates จะได้ท่านละ 40 กิโลนะครับแล้วก็จะได้ Priority ในการรับกระเป๋าก่อนเมื่อไปถึงสนามบินที่ฮ่องกงนะครับ ได้ boarding pass แล้วนะครับเราจะเดินทางไปที่ gate S116 ที่อาคาร Z1 นะครับที่นั่งเราจะเป็น 9A และ 10B ครับ จากนั้นเราไปที่ช่อง Fast Track เพื่อทำการตรวจค้นกระเป๋าแล้วก็ผ่านพิธีตม.ได้เลยนะครับเรา request wheelchair ให้คุณแม่ด้วยนะครับเดินทางคุณแม่2คนครับ ผ่านพิธีตม.มาเรียบร้อยแล้วนะครับเข้ามาด้านในก็จะเดินทางต่อรถไฟเพื่อไปที่อาคาร Z1 นะครับ
กรุณาอย่ายืนกีดขวางประตูรถ
ถึงอาคาร Z1 แล้วเราขึ้นมาชั้น 4 นะครับเพื่อเข้ามาที่ Emirates Lounge นะครับแล้วก็ยื่น boarding pass ให้กับเจ้าหน้าที่นะครับแล้วเราก็จะเข้าไปรับประทานข้าวกันครับ และนี่ก็คือบรรยากาศ Lounge ของ Emirates ที่อาคาร Z1 นะครับประจำปี 2026 เนาะก่อนใครจะบินก็เข้ามาใช้บริการใน Lounge ของชั้น Business ได้เลยนะครับก็บรรยากาศสวยงามมากนะครับห้องน้ำสะอาดนะครับมีห้องอาบน้ำให้ด้วยนะครับนี่ก็คือบรรยากาศในห้องน้ำผู้ชายนะครับอ่างล้างหน้าเนาะแล้วก็สามารถเข้าไปอาบน้ำได้นะครับก่อนที่ จะบินนะครับ สำหรับอาหารใน Lounge นะครับบอกเลยจัดเต็มมากไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มแชมเปญไวน์นะครับอาหารร้อนนะครับเดินตักรับประทานแบบบุฟเฟ่ได้เลยนะครับส่วนมากก็จะเป็นแบบแนวอาหรับนะครับ ในส่วนของ section ชีสนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับของหวานจัดเต็มเลยครับโต๊ะที่นั่งรับประทานอาหารนะครับมี wireless charger ชาร์จแบบไร้สายให้ด้วยแบบนี้แล้วก็ต่อเล่น Wi-Fi ได้เร็วมากเลยครับ ตอนนี้ก็นั่งอยู่ที่ Lounge ของ Emirates เรียบร้อยแล้วครับที่อาคาร Z1 นะครับ รีวิวเนี้ยก็อยากจะทำไว้เลยนะสำหรับปี 2026 ต้อนรับปีใหม่นะครับ flight เที่ยวบินฮ่องกงของเราเนาะ EK 384 นะครับ ชั้น Business Class บินโดย Airbus A380 เนาะประสบการณ์ของตัวเองนะ เคยนั่ง Airbus 380 เนี่ย นานมาแล้วครับ ช่วงประมาณปี 2007-2008 สิงคโปร์แอร์ไลน์ตอนนั้นนั่งจากลอนดอนมาที่สิงคโปร์นะครับแล้วก็ไม่เคยนั่งอีกเลยนะครับ กลับมานั่งครั้งนี้ก็เลยอยากลองทำรีวิวให้ดูนะครับ ก็ในส่วนของการประทับใจของ Emirates นะ เวลาเราจอง Booking ตั๋วจากออนไลน์ของเขานะ บอกเลยว่าดีมากๆนะครับ เราสามารถเข้าไปชมในส่วนของภาพ 360 องศาในที่นั่งของเราได้ แล้วก็มีservice ต่างๆ มากมายที่เขาแจ้งนะครับว่าเมนูที่เขาจะเสิร์ฟบนเครื่องมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เมนูใน lounge เมนูค็อกเทลม็อกเทลมีหมดเลยนะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยได้รู้ได้วางแผนในการเดินทางได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ประทับใจมากๆ โอเค เดี๋ยว หลังจากนี้นะครับเพิ่งทานข้าวเสร็จนะครับในเราก็เดี๋ยวรอไป boarding นะครับ แล้วก็ไปดูรีวิวอัปเดตกันนะครับว่า A380 Flight EK 384เดินทางจากกรุงเทพไปฮ่องกงนะครับ ช่วงปี 2026 เป็นยังไงนะครับ ฝากติดตามชมกันด้วยครับ
รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เดินลงมานะครับ ผ่าน Duty Free นะครับ เดินช้อปปิ้งนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เราจะเดินทางไปที่gate S116 นะครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเลาส์เลยนะครับ ตอนนี้อยู่หน้า gate แล้วนะครับ S116 นะครับ สายการบิน Emirates เดินทางไปฮ่องกงครับ และนี่ก็คือเครื่องบินที่เราจะทำการเดินทางไปฮ่องกงนะครับ เป็นสายการบิน Emirates Type เครื่องบินคือ Airbus A380-800 นะครับลำนี้เดินทางมาจากดูไบนะครับ เพื่อมารับเราที่กรุงเทพ แล้วก็จะบินต่อไปที่ฮ่องกงครับ เลขทะเบียนนะครับของเครื่องบินลำนี้คือ A6-EOK นะครับ เป็น New Livery เป็นลายใหม่ล่าสุดของ Emirates ด้วยนะครับ ได้เวลา boarding แล้วนะครับ ชั้น Business และชั้น First Class ก็จะได้เรียกก่อนนะครับ ก็เราจะเดินเข้าไปที่เครื่องบินที่ชั้น Upper Deck หรือชั้น 2 นะครับ เดินทางกับคุณแม่2คนนะครับ ขาไปเราเลือกที่นั่งที่เป็นติดริมหน้าต่างนะครับ เพราะว่าจะได้ดูวิวกันแบบสวยงามเลย ขากลับค่อยนั่งแถวกลางเป็นคู่กันครับ
ที่นั่งของผมนะครับจะเป็นที่นั่งหมายเลข 9A นะครับเป็นที่นั่งติดริมหน้าต่างนะครับ แล้วก็จะมีสเปซนะครับช่องเก็บของตรงหน้าต่างเนี่ยได้ถึง 2 ช่องเลยนะครับ อันนี้คือข้อได้เปรียบคนที่ได้จองแบบริมหน้าต่างนะครับ ที่นั่งจะมีที่เสียบปลั๊กชาร์จแบตได้แบบเยอะมากนะครับ มีน้ำให้นะครับ sparkling water แล้วก็มีเมนูอาหาร มีslipper ที่ปิดตาให้นะครับ แล้วก็หูฟังครับ และนี่ก็คือมุมมองของที่นั่ง 9A นะครับ จะได้ประมาณนี้เนาะ ยืดขาสบายมากนะครับ จอใหญ่นะครับ มุมมองจากริมหน้าต่างก็จะได้อยู่ประมาณนี้ครับ ตามสไตล์ของชั้นธุรกิจนะครับ ก็จะมีเสิร์ฟแชมเปญแล้วก็มีsoft drink นะครับ อันนี้คือ slipper แล้วก็ หูฟังนะครับที่ทางสายการบินแจกไว้ให้เป็นแบบ noise cancelling ครับ ที่เสียบปลั๊กนะครับมีให้เยอะมากนะครับ เตรียมกันมาได้เลยเนาะแล้วก็จะมีน้ำ Evian นะครับ แล้วก็ sparkling water ของ Perrier นะครับให้ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอ control ปุ่ม Entertainment ต่างๆนะครับ มีให้อยู่ด้านขวามือเราแบบนี้ครับ ความได้เปรียบของการนั่งที่นั่ง 9A หรือที่นั่งที่เป็นติดริมหน้าต่างจริงๆนะครับ ก็จะได้space ช่องเก็บของได้ถึง 2 ช่องเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับผ้าห่มผืนใหญ่เลยนะครับ ห่มได้แบบเต็มตัวแล้วก็สบายมากเลยครับ และนี่ก็คือเมนู Wine List นะครับ แล้วก็เป็นเมนูเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ส่วนเมนู Lunch นะครับ เป็นเมนูอาหารกลางวันนะครับ ก็จะมี Appetizer มี Main Course มีของหวานนะครับ เดี๋ยวจะมีลูกเรือนะครับ มารับออเดอร์ของเรานะครับ ว่าเราจะเลือกเป็นอะไร เวลาประมาณบ่าย2นิดๆนะครับ เครื่องก็ทำการ pushback นะครับจะ delay นิดนึงนะครับ เครื่องก็กำลัง pushback ถอยไปที่ taxiway นะครับ
واتركوا الشريط ثم تنفسوا بطريقة طبيعية. تذكروا دائما بأن تضعوا
ตรงหน้าจอนะครับจะมีมุมมองให้ดูจากหางเครื่องบินด้วยนะครับ แล้วก็เครื่องของเรากำลังจะ take off นะครับ บินไปที่ฮ่องกงนะครับ เที่ยวบินที่ EK 384 กรุงเทพฮ่องกงครับ เรามาดูระบบ Entertainment ของสายการบิน Emirates บ้างนะครับ เขาจะเรียกว่าระบบ ICE นะครับ หรือ ICE เนาะ I ก็คือ Information นะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับ flight เที่ยวบินทั้งหมด เราสามารถกดปุ่มดูได้เลย แล้วก็มีมุมมองกล้องนะครับของเครื่องบินด้วยเนาะ ระบบ C ก็คือ Connectivity นะครับ เป็นระบบ Wi-Fi แล้วก็การโทรหากันบนเครื่องบินเนาะ แล้วก็ E ก็คือ Entertainment นะครับ ก็จะเป็นหนังฟังเพลงทุกอย่างเลยนะครับบนหน้าจอนะครับ สามารถ control ได้จากรีโมทนะครับ ตรงด้านที่นั่งของเราก็ได้ แล้วก็หน้าจอเล็กที่อยู่ด้านขวามือนะครับ สามารถ control ได้เชื่อมต่อกันได้หมดเลยครับ ตรงที่วางขวดน้ำนะครับ จะมีถั่วแล้วก็เยลลี่ให้ด้วยนะครับ อันนี้เราสามารถทานได้เลยนะครับ อร่อยมากด้วยครับ ใต้หน้าจอนะครับจะมีที่เก็บเอกสารนะครับ เกี่ยวกับเอกสารคู่มือความปลอดภัยของเครื่องนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเอกสารที่เป็นหนังสือ duty free นะครับ เราสามารถเอาออกมาดูได้นะครับ จะอยู่ตรงใต้จอของที่นั่งนะครับ โดยที่บินนี้นะครับ ผมได้ทำการซื้อโมเดลเครื่องบินนะครับ ผ่านทางหน้าเว็บไซต์นะครับ แล้วก็มารับของบนเครื่องได้เลยนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ลูกเรือนะครับ เอามาให้แบบนี้เลยนะครับ แพ็กเกจสวยงามมาก เรามาต่อ Wi-Fi บนเครื่องบินกันบ้างนะครับ เล่นอินเทอร์เน็ตเราเข้ามาที่ตัว Connectivity เนาะแล้วเราเปิดที่มือถือของเรานะครับ ต่อ Wi-Fi ได้เลยนะครับ จะเป็น Wi-Fi บนเครื่องบินเนาะแต่ว่าจะต้องทำการ register ก่อนนะครับ Wi-Fi จะชื่อ On Air นะ เขาจะให้ใส่ Date of Birth วันเกิด Seat Number นะครับ แล้วก็อีเมลของเรารอสักครู่หนึ่งก็สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้แล้วนะครับ
ตอนนี้ได้เวลาที่จะรับประทานอาหารแล้วนะครับ ลูกเรือก็ทำการกางโต๊ะนะครับ แล้วก็ปูผ้าเตรียมที่จะเสิร์ฟอาหารให้กับเราแล้วครับ
เมนูอาหารกลางวันนะครับ เป็นอาหารเรียกน้ำย่อยจะเป็นสลัดหอยเชลล์และกุ้งย่างนะครับ จานหลักผมเลือกเป็นไก่ย่างนะครับ แล้วก็ของหวานนะ ก็จะเลือกเป็น cheese board ครับ และนี่ก็คือหน้าตาเมนูอาหารนะครับ main course ที่ผมเลือกไว้ก็เป็นข้าวไก่ย่างเนาะ แล้วก็มีสลัดกุ้งกับหอยเชลล์แล้วก็ของหวานก็จะเป็น cheese board ตามนี้เลยครับ
เรามาดูระบบหน้าต่างชั้นธุรกิจกันบ้างนะครับ นี่คือการปิดหน้าต่างชั้นธุรกิจนะครับ กดปุ่มเดียวนะครับ จะเป็นม่านบังแสงออกมาเป็น 2 ระดับนะ แบบอ่อนแล้วก็แบบเข้มทึบเลยนะครับ จะได้อารมณ์แบบนี้เลย แล้วก็เวลากลางวันก็จะได้ดูหน้าจอชัดเจนนะครับ ส่วนเวลาเราเปิดนะ ก็จะเปิดได้อารมณ์ประมาณนี้นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ เปิดกดทีเดียวนะครับ จะเปิดเป็นแบบ 2 step แบบนี้นะครับ ทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ เดินเข้ามาที่ท้ายลำบ้างมาเข้าห้องน้ำกันนะครับ นี่คือห้องน้ำของชั้น Business Class สายการบิน Emirates A380 นะครับ จะได้วิวห้องน้ำที่มีหน้าต่างแบบนี้นะครับ หลังชักโครกนะครับ ก็เวลาเราเข้านะครับ ก็สามารถเปิดปิดหน้าต่างตรงนี้ เพื่อดูวิวได้เป็นแบบอีกอารมณ์หนึ่งเลยครับ ไฮไลท์สำคัญเลยนะครับ ขาดไม่ได้ Lounge นะครับบนเครื่องบินนะครับ A380 Emirates นะครับ ก็จะอยู่ที่ท้ายลำนะครับ ก็เดี๋ยวจะสั่งเครื่องดื่มกันครับ เครื่องดื่มที่สั่งวันนี้เป็นม็อกเทลนะครับ เป็น Virgin Mojito นะครับ นี่ได้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็นั่งทานได้เลย อิ่มแล้วนะครับ เดินเล่นรอบเครื่องเสร็จแล้ว เรามาลองปรับเบาะนอนแบบแบนราบชั้นธุรกิจกันบ้างแบบ 180 องศานะครับ จะได้อารมณ์ประมาณนี้เลย แต่ส่วนตัวคิดว่าอาจจะต้องเอนเบาะขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้านอนราบไปเลย รู้สึกเวียนหัวนะครับ แล้วก็ space ของเท้านะครับที่สอดเข้าไปใต้นะครับของหน้าจอเนาะก็จะมี space ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคสบายมากๆนะครับ แล้วก็ดูหนังดูอะไรไปเรื่อยๆครับ ก่อนที่เครื่องจะลดระดับนะครับ ลูกเรือก็มีช็อกโกแลตนะครับ เอามาแจกให้นะครับ รสชาติบอกเลยอร่อยมากนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่เครื่องจะลดระดับลงสู่ท่าอากาศยานนานาชาติฮ่องกงแล้วนะครับ ก็นี่ก็คือบรรยากาศเปิดหน้าต่างออกมานะครับ เดี๋ยวเครื่องก็จะทำการลดระดับนะครับ เพื่อลงจอดนะครับ ใช้เวลานะครับทำการบินนะครับ ก็ประมาณ 2 ชั่วโมงนิดๆนะครับ ก็นี่ก็คือรีวิวบรรยากาศด้านนอกนะครับ บนฟ้านะครับ จากสายการบิน Emirates ครับ
และนี่ก็คือรีวิวของช่อง APP SKYACTIV นะครับ รีวิวสายการบิน Emirates นะครับ ช่วงต้นปี 2026 เส้นทางกรุงเทพนะครับ ไปฮ่องกงนะครับ เที่ยวบินที่ EK384 นะครับ ชั้น Business Class นะครับสำหรับใครที่มีแผนที่จะเดินทางช่วงปี 2026 นะครับ ดูคลิปรีวิวนี้นะครับ อัปเดตกันนะครับ แล้วก็เป็นการประกอบการตัดสินใจและการวางแผนการเดินทางได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอให้ท่านมีความสุขมากๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ